นี่คือกามิสินะกามิใช่มา
ก็กามี่
นี่น่าจะเป็นบริวารของฉันนะ ว้าว แปลงร่าง
รายการใหม่ Mask Rider Gavv ตายยังเนี่ย ยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
เธอถืออะไรอยู่เหรอของกินหรือเปล่า อร่อยจัง
แค่ผู้คนมีความสุขก็พอแล้วนี่เนอะ
ก็ไว้ตอนฉลอง ตอนเป็นทุกข์ หรือตอนที่อยากกินจัดๆไง
จะทานแล้วนะครับ ผมอยากลองกินจังครับ
ความสุขเนี่ยเป็นสิ่งที่พิเศษดีนะ ถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นขนมความมืดที่แสนอร่อยได้นะ
แต่ว่า นับจากนี้ ไป
พวกกรานิวนะ ฉันจะเป็นคนขยี้เองแปลงร่าง ฉันจะช่วยมนุษย์ให้หลุดพ้นจากพลังของพวกแกเอง
มนุษย์ไม่ใช่ครอบครัวพวกเรา เป็นได้แค่เครื่องปรุงรสขนมความมืดของบริษัทสโตมัค
จะเอาไง จะเลิกยุ่งกับขนมความมืด หรือจะให้ฉันปราบแกที่นี่
การต่อสู้สุดจี๊ซี่นี้ ต้องต่อสู้กับ monster ต่างมิติที่เรียกว่ากรานิวและปกป้องมนุษย์ไปด้วย เรื่องราวของ Shoma นั้น บัดนี้ได้เริ่มขึ้นแล้ว รายการใหม่ Mask Rider Gavv เริ่มฉายวันที่ 1 กันยายนนี้เวลา 9 โมงเช้า
อยากได้ขนมอีกเยอะๆจัง
อย่าลืมไปซะล่ะกับพวกตัวจิ๋วสุดน่ารักนี้โกจิโซ ในยามคับขันนั้นก็เป็นตัวช่วย Shoma ได้ดีเลยนะ
แถวต้อง
ไม่ได้แค่น่ารักเพียงอย่างเดียวโกจิโซก็ยังสามารถใช้เป็นอาวุธได้อีกด้วย ต้องยืมพลังของโกจิโซเพื่อทำให้มาสค์ไรเดอร์กาบุสามารถเปลี่ยนร่างได้ มีหลากหลายร่างเลยนะไอ้จานไหนก็น่าอร่อยทั้งนั้นเลยไอ้ไม่ใช่สิเท่จังเลยนะ เลือกได้ยังเอ่ยว่าชอบอันไหนกันน่ะ สดใสและชุ่มฉ่ำมาสค์ไรเดอร์กาบุเอ้ย และผู้ที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้น
ฉันจะใช้ขนมที่คุณปู่สร้างขึ้นเพื่อยึดครองสังคมกรานิวซะเพราะนี่คือบริษัทสโตมักไงล่ะ
ก็คงได้ตายไปด้วยกันแล้ว เรื่องเด็กพาดาวที่หายไปคนนึงนะ พลังต่อสู้อันทรงพลังและทักษะที่เหลือจะเชื่อ เพื่อทำให้มนุษย์ที่มีความสุขพร้อมที่จะเป็นส่วนผสม พูดอะไรน่ากลัวไปหรือเปล่าเนี่ย
แค่นี้น่ะทำให้ฉันได้ใช่ไหม
นักรบคนใหม่ที่ทั้งน่าอร่อยและแข็งแกร่งมาสค์ไรเดอร์กาบุ เริ่มฉายวัน1 กันยายนนี้เวลา 9 โมงเช้า ให้ตายสิน่าสนุกจังเลยนะงั้นคู่ต่อสู้คงเป็นอาซานุมะทาโร่แน่เลยอ่ะ